ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อใน พระองค์
พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า ในวันอังคารของสัปดาห์ที่สองเทศกาลธรรมดาเนี่ย บทอ่านที่หนึ่งก็บอกว่าเพื่อวิญญาณของเรา ความหวัง เป็นสิ่งที่แน่นอนและมั่นคง มันเป็นเหมือนสมอเรือหรือหลักยึดเหนี่ยว ผู้เขียนเตือนผู้มีความเชื่อให้เพิ่มความพยายามในชีวิตคริสตชน เพราะพระเป็นเจ้าซื่อสัตย์ต่อพระสัญญาของพระองค์ และความหวังของเราก็เป็นเหมือนสมอเรือ ที่ทำให้เราติดยึดอยู่กับพระเป็นเจ้า ที่ซึ่งเราพบพระเยซูเจ้ามหาสงฆ์ของเรา ส่วนพระวรสารวันนี้พระเยซูเจ้าตรัสว่า วันสะบาโตมีไว้เพื่อมนุษย์ มิใช่มนุษย์มีไว้เพื่อวันสะบาโต วันสะบาโตเป็นวันแห่งความรัก ที่เราต้องส่งความรักต่อให้คนอื่น ทำทุกอย่างเพื่อจะช่วยเหลือคนอื่นได้ ความขัดแย้งระหว่างพระเยซูเจ้าและฟาริสีครั้งนี้ คือเรื่องการที่สานุศิษย์ เด็ดรวงข้าวในวันสะบาโต และเขาถือว่าการเด็ดรวงข้าวนั้นเป็นการละเมิดวันสะบาโต พระองค์จึงบอกความจริงว่า บุตรแห่งมนุษย์เป็นนายของวันสะบาโตด้วย พี่น้องครับสำหรับเราคริสตชนแล้วทุกวันเป็นพระวันพระพรแห่งพระเป็นเจ้าสิ่งที่เราจะต้อง นมัสการพระเป็นเจ้าแล้วก็ทำ ในวันอาทิตย์ เมื่อเรา มี ความสามารถที่จะไปวัดไปวาได้เนี่ยก็ขอให้เราไปวัดไปวาเพื่อจะได้พบกับองค์พระเยซูเจ้า ก็ถือว่าเป็นวันแห่งพระพรของพระเป็นเจ้า แต่ถ้าหากว่ามีเหตุจำเป็นบางอย่างที่เราจะต้องกระทำในวันนั้น หลายคนก็บอกว่าขอเกี่ยวข้าวหน่อยก็คงไม่มีปัญหา รักษาคนเจ็บไข้ได้ป่วยเลยไม่ได้ไปวัดก็ไม่มีปัญหา เพราะเรารู้ว่าการที่ เราพยายามถือพระบัญญัติแห่งความรักเนี่ย ก็ทำให้เราเป็นลูกที่ดีของพระเป็นเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์